สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 3 มีนาคมนะครับสำหรับไต้หวันเมื่อวานนี้ 6 เด้งบนล่างเนาะ ก็เจาะไม่มาครับเสียดายเหมือนกันเกือบแตก 3 ตัว แต้มเดียวครับ แต้มเดียว แล้วก็เหมือนกันครับบนล่างก็แต้มเดียวครับ <laughs> บนล่างก็แต้มเดียวทำไปได้ครับ มี 66 มี 61 มา 60 มา 65 ก็ขอให้เดินต่อแล้วขอให้เดินต่อครับในเมื่อเจาะไม่เข้าก็วิ่งรูดไปก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ชอบ 6556 ชอบหมดเลยนะ 6556 วันนี้เด่นสุด 6 ครับ วิ่งบนล่าง 6 หน้ามีหน้ามาครับผม 6 อะไรดีสักครู่นะครับ ก็ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับ แล้วก็ถ้ามีโฆษณาครับอันนี้สำคัญมากครับดูให้ด้วยนะครับรบกวนกรุณาอย่ากดข้ามครับ เพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาของพวกท่านเลยนะครับ เด่นสุด 6 ครับ 6505 ครับ 6505 แล้วก็ 0646 ครับ 0646 66 16 แล้วก็ 00 ครับร้อยมา0ครับร้อยมา0เนาะก็คือ 056 005 006 046 066 016 000 ครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับไต้หวันปิดเที่ยง 34 นาทีโดยประมาณครับ ก็อย่าให้ไปค้างเนาะขอปิดเลยแล้วกัน โอเคครับก็ยังไงพิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม